เรามากินผักกันเถอะ บวบนะ ของอร่อย ดูกันเพลินๆนะ เราไม่ต้องปอกเกลี้ยงมากก็ได้ ถ้าบวบมันอ่อนมากนะ เนาะ เราจะได้กินส่วนที่มันเขียวๆมันด้วย ประมาณนี้ อืม อืม ส่วนมากเราก็จะหั่นลักษณะนี้เนาะ เวลาผัดออกมามันจะได้สวย คล้ายๆออกสามเหลี่ยมอ่ะ อืม อู้หั่นเพลิน หั่นเพลิน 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 <laughs> โอ้ชิ้นใหญ่ไป หั่นเพลิน โอ้ย บ่มีเวียกเฮ็ดบ่ ปาริดามาหั่นบวบให้พี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ โอ้ย มันก็เพลินดีเด้ล่ะ แม่นบ่ มันเป็น เอ่อ ใครที่ไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ ไม่ได้ดูมันก็อาจจะเหมือน เอ่อ เป็นการบำบัด <laughs> ชนิดหนึ่งหรือเปล่า <laughs> เนาะ เออ เนาะ เออ เนาะ เฮ็ดไป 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 <laughs> โอ้ยเนาะ อืม ผัดกระเทียมให้หอมก่อน ว- วันนี้เราผัดคลีนมาก เราไม่ใส่เนื้อหมูด้วย อืม อืม ตอนที่เราผัดบวบอะ ถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำธรรมดา น้ำเปล่าได้ หรือว่าน้ำซุปได้ ผัดบวบให้มันสุกสัก เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนไป ค่อยเติมไข่เนาะ <laughs> ไอ้แกบอกว่า <laughs> ปรุงรสก่อน ค่อยเติมไข่ เออ เนาะ ก็เน้นน้ำมันหอยแหละ น้ำมันหอยรสดีนิดนึง อาจจะซีอิ๊วขาวหน่อยนึง ก็ประมาณนั้น แล้วก็ใส่ไข่ เราจะใส่ไข่แล้วนะ เราเอาบวบมารอง ตอนนี้เราก็หรี่ไฟลงหน่อยนะ แล้วก็ไข่ลง อืม เพราะว่าไข่ถ้าไปโดนกระทะเนี่ยมันจะ มันจะไหม้ง่าย มันก็ทำให้เขาแตกกันหน่อย อืม แล้วก็ทำให้เขาแตกกันหน่อย อืม แล้วเราก็ค่อยๆ เออ เพื่อไม่ให้เขาไหม้ไง ค่อยๆขยับเขา อ่ะ มันก็ได้เป็นสีขาวสี สีแดงสวยใช่ไหม อ่ะ ก็ค่อยๆทำไปจนกว่ามันจะสุกทั่ว ความคาดหวังของคนกินเขาก็อยากจะเห็น การผัดที่มันแยกให้ไข่เป็น สีขาวสีเหลืองชัดเจน คิดว่าถ้าใส่ไข่เป็ดน่าจะสวยกว่านี้หรือเปล่า ฮะ แต่มันจะคาวไหมอ่ะ <laughs> นะปาริดาไม่เคยไม่เคยลองนะ ถ้าผัดผัดอย่างเงี้ย ใช้ไข่เป็ดเนี้ยก็ อืม อยู่กรุงเทพนี่ไม่เคยลองนะ อยู่ต่างจังหวัดอาจจะ เคยหรือเปล่า มีข้าวอยู่ทัพพีเดียวอ่ะ พอเนาะ เมื่อกี้ไข่สี่ฟองนะ เออ อุทัยทิพย์นะ อาหารเราพร้อมแล้วค่ะ กินกันเด้อ วันนี้มีเติมน้ำนิดนึง ไม่แห้งเท่าไหร่ แล้วก็เออ ตอนผัดน่ะ มีเติมน้ำตาลนิดนึงด้วย เพราะว่า ความหวานของบวบอ่ะ มันไม่พอ เพราะเราเป็นคนติดหวานไง อืม ค่อยๆปรับไป อืม ยังร้อน ข้าวเอาไปอุ่นไมโครเวฟอ่ะ เป็นก้อนมาเลย ว้า หอมอร่อยมากเลย มันมีดีที่มันหอมด้วยเนาะ หอม หอมเราผัด กระเทียมให้หอมด้วย แล้วก็บวบมันก็มีความหอม ปาริดาเนี่ยชอบกินอาหารซ้ำๆ <laughs> อาจจะเห็นทีหน่อยนะคะ <laughs> คนที่ผัดบวบแล้วแบบ ไข่สีขาวสีเหลืองปนกัน <laughs> ไรจะไม่ไม่กินนะไม่อยากกินอ่ะ บางทีอ่ะ หน้าตาอาหารน่ะมันก็มีส่วน ให้เราอยากกินแล้วไม่อยากกินเนาะเออหน้าตาสีสันของอาหารน่ะอืม พอเราผัดบวบกับเครื่องแล้วอ่ะ เราก็เบาไฟลง แล้วก็เอาบวบเนี่ยรอง เกลี่ยๆรองไข่ นะ แล้วก็ไข่ เบาไฟแล้วก็ไข่ลง ค่อยๆดันซ้ายดันขวา ให้ไข่มันสุก แล้วก็ไม่ให้มันไหม้ แล้วก็ไม่ให้มันปนกันจน เป็นสีเดียวกัน วันนี้ไม่ใส่หมู อร่อยมากเพราะว่าเราใช้น้ำมันหมูในการผัด วันนี้ใส่น้ำมันน้อยด้วย กะจะกินแบบคลีนๆหน่อย อืม ตอนผัดมันแห้งเราก็เติมน้ำ ถ้าเรา มีน้ำซุปก็จะดีไปอีกอืม ก็ตามเคยใส่แต่รสดี ใส่น้ำมันหอย วันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวด้วย โอ้ ฟินฟิน อืม ชื่นใจจริงๆอันนี้ขนมไข่ตุ๊กแก ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ เจอกันคลิปหน้า Thanks so much my friend. See you next video. Bye bye.